بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับให้เนียมัตต่างๆอย่างมากมายกับเรานะครับในการที่เรานั้นยังสามารถดำเนินชีวิตในดุนยาได้อย่างปกตินะครับได้นอนหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาทำหน้าที่ของเรา ในฐานะที่เป็นบ่าวที่จงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ไม่ทุจริตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นบ่าวที่ซื่อสัตย์นะครับแล้วก็พร้อมที่จะรักษาหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้กับเรา ตามที่รอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้แล้วก็กำชับเอาไว้ด้วย นะครับนั่นก็คือการ มาละหมาดที่มัสยิดนะครับสำหรับผู้ชายนะครับแล้วก็ทำกันเป็นญะมาอะห์นะครับอันนี้นะครับเป็นสิ่งที่จะ แสดงให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีนะครับความเป็นอันหนึ่งเดียวกันนะครับแล้วก็ความเป็นเรือนร่างเดียวกันนั่นเองนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้อัลกุรอานมาเป็นทางนำในการดำเนินชีวิตนะครับพระองค์ได้บอกเราในหลายๆเรื่องในอัลกุรอานนะครับให้เราได้เข้าไปศึกษาแล้วก็เอาไปปฏิบัติมันก็จะเกิดประโยชน์นะครับในสุเราะห์อัลอัมฟาลนะครับสุเราะห์ที่8อายะห์ที่27อัลลอฮฺบอกไว้นะครับว่ายะอัยฮัลลซีนาอามานูลาตะคูนุลลอฮะวะรอซูละฮ์วะตะคูนูอามานาติกุมวะอันตุมตะละมูนนะครับอัลลอฮฺบอกบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายพูดถึงผู้ที่มีอีมานพูดถึงผู้ที่ศรัทธา นะพูดว่ายังไงอัลลอฮ์บอกว่าจงอย่าทุจริตต่ออัลลอฮ์และรอซูล นะ สั้นๆเลยตรงนี้เป็นความชัดเจนเลยอย่าทุจริตก็คือว่าให้เราได้มีความซื่อสัตย์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รอซูลของพระองค์นะครับเราปฏิญาณว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ และ ขอปฏิญาณว่ามุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์นี่คือคำปฏิญาณของเราที่เราได้ปฏิญาณเอาไว้ เรามาทบทวนดูซิครับว่าเราได้รักษาคำมั่นสัญญาตามที่เราได้ปฏิญาณไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่เรารักษาอามานะห์ตรงนี้หรือไม่นะครับรักษาความรับผิดชอบตรงนี้ไหมนะครับในเรื่องการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ปฏิบัติตามสุนนะห์ของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะเราสัญญาแล้วว่าอัลลอฮฺนั้นเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์เท่านั้น นะครับแล้วก็สัญญาว่ามุฮัมมัดนั้นเป็นศาสนทูตของพระองค์ศาสนทูตของพระองค์เราก็จำเป็นจะต้องปฏิบัติตามอัลลอฮฺถึงได้ย้ำว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงอย่าทุจริต นะอย่าทุจริตต่ออัลลอฮฺแล้วก็รอซูล นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรานะก็จะต้องถามตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับเราเอาเวลาที่จะสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไปทำมาหากินในดุนยาโดยที่ไม่ใส่ใจไม่ได้คำนึงเลยว่านั่นคือเวลาที่จะต้องสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเราเอารูปแบบการปฏิบัติอามัลละอื่นๆจากที่รอซูลได้ปฏิบัติ เอามายึดถือเป็นสิ่งที่ปฏิบัติทั้งที่รูปแบบ นะตัวอย่างในการทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆนั้นให้เรานั้นยึดจากแนวปฏิบัติของท่านรอซูลแต่หลายคนนั้นก็ยังมองข้าม นะตรงนี้เห็นเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญนะครับไปเอาวิธีการปฏิบัติของคนในยุคก่อนบ้างจาก คำ สั่งสอนของบรรดาผู้รู้บางท่าน นะครับ แต่ทิ้งสุนนะห์ทิ้งรูปแบบการปฏิบัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปเสียเลยนะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องทบทวนนะครับเพราะอัลลอฮ์ย้ำเราไว้แล้วว่าอย่าทุจริตนะต่ออัลลอฮ์แล้วก็รอซูล นะครับนั่นสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ให้เราปฏิบัตินะเราจะต้องยืนหยัดแล้วก็ปฏิบัติที่ท่านรอซูลใช้แล้วก็ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้เราก็จะต้องดำเนินตามนั่นเอง นะครับ อัลลอฮ์ย้ำไว้นะครับว่า แล้วก็บ่อยนะครับว่าวะตะคูนูอามานาติกุม และจงอย่าทุจริตต่อบรรดาของฝากของพวกเจ้าของฝากก็เช่นเดียวกัน นะครับ ใครที่เขาฝากของไว้กับเรานั้นเราจะต้องเอาไปให้เจ้าของเขานะฝากตรงอันนี้เอาไปให้คนนั้นเราก็จะต้องเอาไปฝากอันนี้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเวลานั้นเขาจะมาเอาคืนนะ แต่เดี๋ยวนี้ มันสับสนอลหม่านไปหมดของฝากนี่ถูกลืมไปเลย นะ บางทีเรารับฝากของคนอื่นไว้แต่เราก็ทำไปลืมแล้วเราเอาไปใช้ซะ อันเนี้ยเป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวังแล้วก็ทบทวนนะเพราะอัลลอฮ์ย้ำเอาไว้แล้วนะครับสิทธิของใครก็คือของคนนั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะทุจริตไปแบบไหนอย่างไรนั้นวันดุนยาเราไม่ใช้ครับวันอาคิเราะห์ก็จะต้องไปใช้แบบไหนอะเอาความดีของเรานะไปชดใช้คืนให้กับเขา นะถ้าความดีเราไม่มีล่ะเอาความไม่ดีความชั่วของเขานะเอาแบกเอาไว้ต้องไปรับความชั่วแทนเขา เพราะอะไรเพราะเราทุจริตของเขาไว้ตั้งแต่ในดุนยานี้อันนี้เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องระมัดระวังนะครับอัลลอฮ์เตือนไว้นะครับว่าวะตะคูนูอามานาติกุมวะอันตุมตะอาละมูนโดยที่พวกเจ้าเราก็รู้กันอยู่ นะครับเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าอะไรเป็นของใครนะ เมื่อเรารับสิ่งของฝากเอาไว้เราก็จะต้องนำไปคืนเจ้าของเขา นั่นเองนะครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยนะครับครั้งหนึ่งกำลังจะเข้าที่ละหมาดแล้วนึกขึ้นได้ว่าได้ฝาก ของ หญิงคนหนึ่งเอาไว้นะครับเป็นสายสร้อยหรือเป็นอะไรต่างรับฝากเอาไว้รอซูลก็หยุดการละหมาดนั้นก่อนแล้วก็กลับไปเอาไปคืนเจ้าของเขา อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องให้น้ำหนักเพราะทุกวันนี้นะครับมันสับสนอลหม่านไปหมดแล้วครับมันเป็นยุคที่ความอามานะห์ความไว้วางใจกันมันไม่มีแล้วนะครับนั้นจะทำอะไรก็จะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับทั้งผู้ที่จะกระทำแล้วก็ผู้ที่จะเป็นคู่สัญญาเป็นคู่ที่จะต้องทำการค้าด้วยกันจะต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ มันเป็นไปตามเวลาของมันนะครับอามานะห์ต่างๆมันสูญหายไปหมดแล้วนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่าวะอะละมูอันนะมาอัมวาลุกุมวะอลาดุกุมฟิตนะห์ และพึงรู้เอาไว้นะครับว่าแท้จริงทรัพย์สินของพวกเจ้าแล้วก็ลูกหลานของพวกเจ้านั้นนะเป็นสิ่งทดสอบ นี่คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้นะครับว่า ให้รู้เอาไว้นะว่าทรัพย์สินเนี่ยแล้วก็ลูกหลานเนี่ยเป็นเรื่องทดสอบเท่านั้นทดสอบหัวใจของเราทดสอบอีหม่านของเรานั้นว่าเรานั้นจะเชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงหรือไม่ หรือว่าจะยึดติดอยู่กับทรัพย์สินหรือผลประโยชน์ในดุนยาหรือว่าจะยึดติดอยู่กับลูกกับหลานในดุนยานะครับมีความภาคภูมิใจเหลือเกินแล้วก็ไม่ได้ ให้ลูกให้หลานนั้นได้ศึกษาหาความรู้ทางด้านศาสนาให้มีความรู้ให้มีความเชื่อที่ถูกต้องให้มีการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ที่ถูกต้อง นะจะปลุกลูกขึ้นมาละหมาดก็เกรงใจลูกอย่างนั้นหรือเปล่าครับอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องถามตัวเรานะครับถามเรานะครับ มีคนหนึ่งก็ถามว่าเราจะปลุกลูกขึ้นละหมาดซุบฮีนี่จะต้องทำยังไงอะนะครับ ผู้รู้ท่านหนึ่งก็ตอบว่าเวลาไฟไหม้บ้านท่านท่านทำยังไง กับลูกของท่านนอนไม่ตื่นอย่างเนี้ย ทำยังไงกระชากเลยใช่ไหมใช่ นะครับ ขึ้นจากที่นอนเพราะอะไรเพราะไฟมาแล้วนะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะปล่อยให้ลูกให้หลานเรานั้นเป็นเชื้อเพลิงของไฟนรกหรืออย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกบอกลูกหลานของเราให้รู้เอาไว้นะครับว่าเรานั้นเป็นมุสลิมเราเป็นคนสองโลกนะครับเมื่อถึงเวลาปุ๊บเราจะต้องตื่นขึ้นเพื่อทำการสุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเมื่อถึงเวลาแล้วเราจะต้องเข้านอนนะครับเพื่อที่จะทำให้เรา ร่างกายของเราก็จะฟื้นฟูนะสุขภาพมันก็จะดีขึ้นนะ อะไรที่สึกหรอไปก็ร่างกายก็จะซ่อมแซมให้มันดีขึ้นตามด้วยอนุมัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนี่บางคนนั้น 4-5 ทุ่ม2 ยามยังไม่นอนเลยตี 1 ตี 2แล้วจะไปตื่นตี 4 ตี 5คงเป็นไปได้ยาก อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่เราจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขกันนะครับสำหรับบางคนบางบ้านส่วนท่านที่สามารถทำได้แล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับให้ยืนหยัดในการปฏิบัติอัลลอฮ์บอกนะครับว่าพึงรู้เถอะว่าแท้จริงทรัพย์สินของพวกเจ้าและก็ลูกๆของพวกเจ้านั้นน่ะเป็นสิ่งทดสอบมีทรัพย์สินจะจ่ายซะกาตไหมจะบริจาคไหมเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานสินทรัพย์มาให้เราพร้อมที่จะจ่ายเป็นหนทางของเราหรือไม่ทั้งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้นะครับว่าวะมิมมารอซักนาฮุมยุมฟิกูนและจากสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพกับพวกเจ้า ยุมฟิกุนพวกเขาก็บริจาค ยุมฟิกุนจงบริจาคจากสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพนี่เป็นคำสั่งใช้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเพราะฉะนั้นเราก็บริหารจัดการให้ดีนะครับได้มากก็บริจาคมากได้น้อยก็บริจาคน้อยนะครับเดือนแห่งการบริจาคก็กำลังจะมาถึงแล้วคือเดือนรอมฎอนอีกไม่กี่วันนี้นะครับวันที่2นี่เขาก็จะดูเดือนกันแล้วเพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้นะครับถ้ามีการเห็นดวงจันทร์กันในวันที่2นะครับ ในหลังมักริบนะครับเราก็จะทำการละหมาดตะรอเบียห์แสดงว่าเข้าสู่เดือนรอมฎอนแล้วนะครับเป็นเดือนแห่งการทำความดีเป็นเดือนแห่งการบริจาคเป็นเดือนแห่งการอ่านอัลกุรอาน นะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องระมัดระวังอัลเลาะห์กำชับไว้นะครับว่าพึงรู้เถิดว่าทรัพย์สินของพวกเจ้านั้น และลูกๆของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งทดสอบว่าเราจะรักทรัพย์มากกว่ารักคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่รักลูกหลานมากกว่ารักที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่นั่นเองนะครับอัลลอฮฺบอกนะครับว่าอันนัลลอฮุอินนะฮูอัจรุนอาซีมและแท้จริงอัลลอฮฺนั้นนะณพระองค์มีรางวัลอันใหญ่หลวง นะครับณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมีรางวัลอันใหญ่หลวงที่จะตอบแทนให้กับผู้ที่ ซื่อสัตย์และก็จงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ไม่ทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่ไม่ทุจริตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์นั่นเองนะครับก็ฝากเป็นข้อคิดเอาไว้สำหรับวันนี้นะครับอะกูลุกอลฮาซาฟัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์